วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาณวัดสวนแก้วอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีพระพยอมเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วรวมกับญาติโยมและแม่ชีได้จัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลครบเจ็ดวันเพื่อเฉลิมฉลองและเชื่อมั่นให้กำลังใจกับเด็กกำพร้าสามคนที่เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้ที่กุฏิเก่าของวัดที่ถูกรื้อออกไปหมดเหลือเพียงพื้นปูนเท่านั้น พิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลได้มีการจัดขึ้นในวันนั้นโดยมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลการถวายสังฆทานและการเลี้ยงคนที่มาร่วมงานโดยทั้งนี้เป็นการอุทิศส่วนกุศลและเชื่อมโยงให้กับเด็กสามคนที่เสียชีวิตซึ่งทุกคนได้มาร่วมสร้างความเห็นอกเห็นใจและมอบความสนับสนุนกันอย่างมากมาย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่วัดสวนแก้วอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วพร้อมญาติโยมและแม่ชีได้จัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลครบเจ็ดวันให้กับเด็กกำพร้าสามคนที่เสียชีวิตจากการถูกไฟคลอกหลังเกิดเหตุไฟไหม้กุฏิเพื่อให้มีการสงบสติและรวมใจกันในการเชื่อมั่นและสนับสนุนต่อความสูญเสียของเด็กที่ไม่ได้เป็นความผิดของพวกเขา ในพิธีบุญนั้นญาติโยมและผู้อุปถัมภ์ที่มาเข้าร่วมงานได้ร่วมกันจัดเสริมให้กับเด็กๆทั้งสามคนเรียนหนังสือและมีการจัดอาหารสำหรับพิธีซึ่งมีก๋วยเตี๋ยวไอศกรีมและผลไม้นำมาถวายพระและเลี้ยงคนที่มาร่วมงาน พระพยอมได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลครบเจ็ดวันนี้ว่าเป็นเวลาที่สำคัญที่สุดที่พระพยอมได้มีโอกาสได้แสดงความเป็นห่วงและให้กำลังใจต่อเด็กๆทั้งสามคนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นั้น โดยบังเอิญที่มีญาติโยมที่เคยเลี้ยงดูและให้ความสนับสนุนให้เรียนหนังสือมาร่วมบุญกัน ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าโดยทั่วไปแล้วกุฏิที่ถูกไฟไม่ได้ถูกรื้อถอนไปหมดแล้วและเหลือเพียงรอยไม่ที่เหลือบนพื้นปูนอยู่เท่านั้นซึ่งเป็นหลักฐานของเหตุการณ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา